คุณครูอารักษ์ทองจันดา สำหรับการเดินทางที่ยาวนานทั้งในชีวิตราชการ และการรับใช้สังคมทางด้านการกีฬา ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับลำดับต่อไปกับผมใกล้ขออนุญาต เบิกตัวนักกีฬาทั้งสองทีมลงสนามหมายเลขสิบเก้า รังสีคำแก้วครูกศสามโรงเรียนเขมราฐพิทยาคม หมายเลขเจ็ดครูโรงเรียนบ้านนาแวง หมายเลขสิบเอ็ด นพชัยวงศ์บุญผู้อำนวยการกองการศึกษาหมายเลขสามคมศักดิ์บุญอเนกครูโรงเรียนบ้านไซพูน หมายธนสิงห์คำจากโรงพยาบาลเขมราฐ หมายเลขยี่สิบสาม พันตำรวจโทอนุศาสตร์ทองเพิ่มรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรม่วงเท่าโรงเรียนอนุบาลบ้านเหนือเขมราฐ
ต่อไปเป็นรายนามของผู้เล่นทีมรวม หมายเลขยี่สิบสามคมกฤษจอภัยจิต หมายเลขสิบสามสุรพลคำบุญ หมายเลขสิบสุชาติลบพันทอง หมายเลขสิบหกเตชิต
ชีวิตราชการจะต้องมีวันนี้ครับทุกท่าน เดินทางอารักษ์ทองจันดา รับใช้ชาติจนถึงหกสิบปี ในด้านการรับราชการ
หนึ่งสอง อีกรอบหนึ่ง หนึ่งสอง
ครับชมการแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษนะครับฟุตบอลนัดพิเศษงานแสดงมุทิตาคารวะคุณครูอารักษ์ทองจันดา เนื่องในงานเกษียณชีวิตราชการ รับใช้ชาติมานานครับวันนี้ วี ไอ พี อุบลราชธานีครับ ดอกเตอรธรรมรัตน์ เปิดบอลออกมายังครองบอลอยู่ทางด้านกาบซ้าย เลาะขึ้นมาเคาะเบาๆ ครองบอลขึ้นมาประคองบอลสามเหลี่ยมเปิดมุมเปิดไปแล้วสุวิทย์มนต์ห้านาทีแรกครับยังไม่อันตรายยังไม่หวาดเสียวยังไม่หวือหวาครับ ยังเล่นกันชั้นที่น้องแล้วก็อาจารย์รังสีกับผอ.โรงเรียนบ้านเหนือนี่ก็ สูสีกันนะครับ <laughs> ชมกันต่อครับ วี ไอ พี อุบลราชธานีครองบอลคืนเข้ามาแดนกลางให้หมายเลขสิบเอ็ด โดนสกิดอับมาแล้วทางด้าน วี ไอ พี ครับ ยังคืนบอลแดนหลังแน่ หลบหนึ่งหลบสอง ท่านนาวาเอกชาติชัย ปันทรปุณกะ ทั้งตำแหน่งอะไรเนี่ยคาดว่าฟุตบอลอาจจะยิงไปแล้วก็ได้นะครับกว่าจะเสร็จตำแหน่งต่างๆต้องขออภัยนะครับ อาชมกันต่อครับลูกเลยทะลุหลังมาถึงสุวิทย์ ตัวสุดท้ายของ วี ไอ พี เขมราฐไพจิตรไกรวัฒน์ อ๋อออกเกษมศรีมาเปิดเข้ากลางอนุศาสตร์ทองเพิ่มคู่ขากันประจำไปแล้วครับสปีดแรกครับสปีดแรก ไปจิตใจวัดหมายเลขหกครับสปีดแรก ผู้เล่นถ้วยคอครับของราชประชาเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วครับตอนนี้อย่าลืมหาตัวเองครับ ดูครับมาโอ้เขี่ยมาด้านหลังครับเสบูครับ นาวาเอกชาติชัยไปไปอีกแล้วครับคืนมาโอ้เล่นไปแล้วไปจิตใจวัดหมายเลขหกล็อกลบหนึ่ง เปิดมาเบาๆคืนหลังอนุศาสตร์ อนุศาสตร์เคยทำผมลูกนี้ครับทำคนอื่นไม่ได้ครับ ขอขออนุญาตนั่งคุยก่อนว่างั้นนะ วี ไอ พี อุบลครับเปิดออกมาทางด้านแดนหลัง เอาลูกลงพื้น ยังเตะปักทองลูกนี้มา เอามาเข้าเท้าไปจิตใจวัด ไปจิตใจวัดหมายเลขหก เปิดไปแล้วทางด้านหมายเลขสิบธิติวุฒิพรหมินแก้วคืนหลังอมรปล่อยมาที่อนุศาสตร์พันตำรวจโทสองท่านสามท่านครับรวมกันน่าจะได้พลตำรวจตรีได้แล้วครับ ไปครับไปแล้ว โดนรถถังเบียด ครับท่านพันตำรวจโทธิติวุฒิพรหมินแก้วเปลี่ยนนพมองหาเพื่อน เสบุโอ้ แม่ แม่เกือบไปแล้วครับนี่แหละครับ
หลังจากที่เราแข่งขันเสร็จแล้วนะฮะก็ขอเชิญเพื่อนพ้องพี่น้องนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับทุกท่านนะครับ ร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ที่ห้องสองฝั่งโขงนะฮะโรงพยาบาลเขมราฐ
ได้มาพบปะกันนะครับ หลังจากที่ก่อตั้งทีม วี ไอ พี เขมราฐมานะครับ เกือบ สิบ ปีนะครับ ต่างคน